สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมคลองดาวคะนอง ก็อยู่ใกล้กับประตูระบายน้ำคลองบางสะแก ปกตินะครับ ผมจะเห็นเรือหางยาวนะ แล่นผ่านไปผ่านมานะครับ พานักท่องเที่ยวแล่นผ่าน ชมบรรยากาศริมคลองดาวคะนอง วันนี้รู้สึกจะดูเงียบๆหรืออาจจะเป็นเวลาเย็นมากนะครับ ทำให้เรือเลิกบริการไปแล้วก็ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองดาวคะนองนะครับ บริเวณซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินซอย 41 โดยทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร กำลังเตรียมซ่อมปรับปรุงสะพาน เนื่องจากว่า สะพานนี้นะครับชำรุดไปมากนะ รถใหญ่ๆนะครับก็ผ่านไม่ได้แล้ว สัญจรก็ต้องระมัดระวังนะ ผมดูว่า บางช่วงที่เป็นราวสะพานก็มีเสียหายมีพังมีหักนะ จุดนี้ผมไม่เคยเดินเข้ามาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่าเรือด้วยนะ แต่ดูแล้วไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ท่าเรือก็พังเสียหาย โป๊ะก็ จมลงไปในน้ำ คลิปนี้ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานต่อชิ้นส่วนทางวิ่ง ข้ามคลองดาวคะนองของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินกับถนนสุขสวัสดิ์ ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยงานก่อสร้างนะครับ ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง และก็สถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจร ก็อยู่ในสัญญาที่ 5 นะครับ สัญญาที่ 5 ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง ดาวคะนอง ไปจนถึงครุใน สำหรับงานก่อสร้างทางยกระดับข้ามคลองดาวคะนอง ล่าสุดตอนนี้ก็อยู่ระหว่างงานหล่อเสาสะพานทั้งสองฝั่งคลอง โดยงานก่อสร้างเสาตอม่อก็จะเป็นการเทคอนกรีตหน้างานเลยนะครับ หลังจากเทคอนกรีตนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นการนำชิ้นส่วนสะพานนะ โดยเป็นชิ้นส่วนสะพานสำเร็จรูปนะครับก็มาต่อให้ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับเป็นพื้นสะพาน เสาตอม่อที่อยู่ในฝั่งบริเวณถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับตรงแยกดาวคะนองจอมทองนะเสร็จแล้วนะ แต่ว่าในส่วนที่อยู่ทางฝั่งถนนสุขสวัสดิ์นะครับก็ยังมีการหล่อตอม่อสะพานอยู่ ด้านนี้ก็เป็นตึกแถวนะครับดูแล้วเป็นตึกร้างเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ รถไม่สามารถจะมาจอดหน้าร้านได้เลยนะ มองดูแล้วก็เป็นตึกร้างทั้งหมดเลย หลายคูหานะครับตรงนี้ แล้วบางตึกก็มีป้ายติดขายนะ แต่ก็ดูเงียบๆเลยนะครับตรงนี้ ก็เป็นที่ที่อยู่ใกล้กับสะพานนะครับ เป็นฝั่งขาออก ถ้าเกิดขับรถผ่านเนี่ยรถมันก็เยอะ การจอดรถไม่สะดวกนะครับไม่มีที่จอดรถพูดง่ายๆนะจอดรถไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งของถนนสุขสวัสดิ์ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกบางปะแก้วนะครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ด้านฝั่งขาเข้านะครับรถมุ่งหน้าแยกจอมทอง นะครับยังมีการหล่ออยู่นะ ในฝั่งถนนสุขสวัสดิ์นะครับเสาตอม่อก็ยังหล่ออยู่ ก็เป็นการ หล่อในพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับก็จะติดตั้งชิ้นส่วนนะของสะพานนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งแบบ balance นะ ก็จะยกชิ้นส่วนนะครับติดตั้งสะพานให้ยาวขึ้นยาวขึ้น ผมมาถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะ 17 นาฬิกาแล้วนะการจราจรก็เริ่มจะติดขัด สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับตอนนี้งานโยธาทำไปได้ 55.97% ก็เรียกว่าเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เป็นฝั่งถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเสาตอม่อหล่อเสร็จไปแล้วนะ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับเตรียมยกชิ้นส่วนเพื่อต่อสะพานให้ยาวขึ้น ด้านหน้าของผมก็จะเป็นแยกจุดตัดนะครับถนนจอมทอง เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ขนาดของเสาก็ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วเท่าที่มองดูก็ไม่สูงด้วยนะครับ ถ้า มองจากบนสะพานนะ ก็เป็นทางยกระดับที่ เรียกว่าต่ำนะ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ตรงแยกนะครับ หัวมุมถนนจอมทอง คลิปนี้ก็พามาส่องนะครับงานก่อสร้างสะพานข้ามคลองดาวคะนอง รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ก็อยู่ในช่วงติดตั้งชิ้นส่วนสะพานแล้วนะครับตอนนี้ อีกไม่นานก็คงจะเห็นทางวิ่งนะครับข้ามคลองดาวคะนอง หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับจะนำให้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ